ลุยงานหน้าฝนครับพี่น้อง อ้าวเมื่อกี้ลืมกดถ่ายครับ ชิบหายแล้วผม เอามาดู Super X นะครับสองร้อยจะใช้ กี่ตักนะครับ ให้ คุณครูกรนะครับ ลูกแม่กาย สองตักผ่านไปครับ แค่สี่ตักก็เหลือเฟือแล้วครับ สามตักผ่านไปครับ ออกตัวไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดินแค่สามตัก เอาผลตรงนี้ผ่านไปได้ก็สวยหรูแล้วครับงานนี้ เอาร็อกกี้ชมพูครับ ขากระจกด้านหนึ่งเป็นของสามหกศูนย์ครับ ขากระจกอีกด้านหนึ่งเป็นขากระจกเดิมครับ ฮะ เออ สติกเกอร์ตีเล็กสายมันเลยครับหรือว่าตีหิตครับ ตีหิตสายมันนะครับ อีก หน้างานบ้านขามพิไม้ครับ ส่วนฝั่งนู้นที่มองเห็นส้มๆอยู่นู่นก็ฮิตาชิครับสองคันพลอยดินครับ สองตักผ่านไปครับ ตักที่สาม แค่สี่ตักพอครับเบาๆ อ้าย ดันตูดครับเสียตูดนะรอบนี้ ดันดาก้อนนะแม่ สามชาเรียกรถไถแล้วครับ ไป อีกอีก รถไถแรงครับ อ่ะเจ็ดออกอีกอัด เจ็ดออกเลย เอาฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับเป็นไงครับไปดูกันหน่อยครับ เล่นอะไรครับเล่นเหยาะๆแยะๆครับ อ้าวอ้าว เอาแล้วครับเอาแล้ว อ่าติดโคนครับไม่ใช่อะไรครับ ไปไปไป ไปยังเอายังไม่ไป งานนี้ต้องพึ่งคูโบต้าครับ เอาออกอีก เกียร์ออก เออ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับลูกแม่ไก่ สามเที่ยวผ่านไป ไหนบอกว่ารถแรงครับ เบรกไม่อยู่ ดันดักไปเลย ไม่ได้ไปใส่ดอกรถไถ เอาไป แหมมีเบิ้ลใส่อีกนะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อัดอัดไปดันตั้งนานเลย ดันตั้งนานดันตั้งนาน ไอ้ก้อนดันตั้งนานวะ เอาเอาเอาแปดแปดแปด เบิ้ลจังไอ้ท่อนี่ ท่อดังๆนี่มีไว้ดันนะครับดันนูนดันเนิน อันนี้เบิ้ล ไปแล้วครับรอบที่สองนะครับของลูกแม่ไก่ หรือว่าเสียกรของเรานี่เองนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามากดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดด้วยนะครับ ช่องนี้มีมันกับฮาแล้วครับช่วงนี้หน้างานเละๆกับพายุ วันนี้ก็แดดนะครับเมื่อวานก็แดดวันนี้ก็แดดนะครับแต่เมื่อวานตกมาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงครึ่งนี่ฝนตกครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆนี่มันชอบนักนะครับ สำหรับ ฝน ตักที่สองนะครับ Super X สองร้อย คนขับรถไมคโครบอกว่างานนี้มันนะครับ ต้องให้ดันตูดแล้วครับ เหยียบเหยียบเหยียบ ไปแล้วครับ ล็อก เมื่อกี้สีชมพูนี่เล่นจ่อๆแย่ๆครับ สงสัยไม่ได้กินข้าวมา ก็เลยเหยียบคันเร่งแบบเบาๆหน่อย อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ